กราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับ เรายังอยู่ใน Blox Fruits กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนผลไม้อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในผลเลิฟๆนะครับ เอฟ ซี บอกว่าให้เปลี่ยนผลไม้ในทุกๆห้าสิบเวลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเราไม่รู้เวลถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เวลกันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมามีผลไม้อะไรก็ไม่รู้จะตกถึงท้องนะครับ แล้วก็จะฟาร์มไปได้เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ อ่า ก็ขอบอกเลยนะครับ อู้ โดนซะแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อย ทีเผลอ <laughs> มันไม่ได้ให้ทันขี้โมเลย บัดซบจริงๆเลยนะครับ แย่จริงๆเลยนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยวนะครับถ้าเราเวลหนักๆเนี่ย เราจะฆ่าให้หมดเลย ให้หมดแมปกันเลยนะครับ เอามาขี้โม้กันต่อนะครับ
Okay.
ก็เราก็ไปเอาฮาคิสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูน่าฮาคิสังเกตเราได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย เรามีฮาคิสังเกตกันแล้วนะครับ อ้าว ไม่พูดเยอะ เอาเนี่ยมีผลอะไรครับ มีแต่ผลแบบ ผลกากๆนะครับ เดี๋ยวเอาผลชุบชีวิตกันแล้วกันนะครับวันนี้ ผลชุบชีวิตกินไปเลยนะครับ เราไม่พูดจริงทำจริงครับผม <laughs> มันจะเป็นยังไงครับ กินเข้าไปครับ เรียบร้อย ผลชุบชีวิตเรานะครับสกิล Z นะครับ ยังไม่เคยใช้เลย ไป เอาเราจะเจอกับ อ่า เวล เก้าร้อย นะครับ ไม่รู้เราก่อน ตอนนี้ ปั๊บ สกิล F เรา เอาสกิล F เราคืออะไรเนาะ ทำไมมันบุ๊บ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 สกิล F คืออะไรเอ่ย มัดทะลวงไส้พิฆาตโอ้โหเรากินผลแบบ ผลเราเนี่ยนะ เฮ้ย เราจะไม่รอดแล้ว เราจะไม่รอดแล้วหมัดทะลวงไส้ รู้สึกว่าโอ้โหอะไรวะ skill F มันคืออะไร อ่านะครับแล้วแล้ว skill เราก็ครบแล้วนะครับ ถ้าไม่มีเอ่อ ฮาคินะครับ สังเกตเนี่ยเรียบร้อยนะครับผมเกือบเอาชีวิตไม่รอด มาหลายครั้งแล้ว อ้าว เดี๋ยวเรา skill Z นะครับเป็น skill ดีที่สุดนะครับเนี่ยทะลุ skill X นะครับก็เป็นหัวกะโหลกร้องเนี่ยแค่นี้นะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ <laughs> กินผลไม้ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อ่านะครับ skill F นะครับ ตอนนี้ก็ skill F นะครับก็เป็นการพุ่งนะครับแบบนี้วิญญาณนิดเดียวนะครับ ต่อไป skill สุดท้าย skill สี่นะครับ ไม่รู้ว่าชุบชีวิตยังไงนะครับ ฟื้นฟูยังไงก็ไม่รู้ นี่ครับตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ตายซ้ำอีก <laughs> โอ้ชีวิตเนาะชีวิตนะครับ ชีวิตผลไม้ดีดี เนี่ย คุณตายคุณจะได้รับการฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาทำอะไรครับเนี่ยผลเนี่ย ผลอ่อนขนาดนี้ โอ้โห บอกเลยว่า ไม่น่าเอามาฟาร์มนะครับผลนี้ไม่ไม่ไม่ไหวนะครับ ผลนี้ไม่ไหวครับ เนี่ยทะลุไส้แค่นี้ เนี่ยร้อง ร้องก็ไม่ตาย นี่ครับทะลุไส้ นี่แต่เราจะตายเองนะครับ โอ้โหเนี่ยครับเป็นโครงกระดูกแบบนี้เลยนะครับ ตายแล้วตายแล้วตายอีก บอกเลย อะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ เนี่ยทะลุแค่นี้ อ่านะครับเราก็ ฟาร์มอย่างเหนื่อยนะครับลองมาดูครับว่ามีผลอะไรบ้างมีตังค์แค่นี้ โอ้ นี่คือผลอะไรครับผม มาใหม่หรือเปล่า Control ข้ามทะลุมิติหรือเปล่า โว้ แต่อันนี้ก็หมดแล้ว หมดแล้วหมดสต็อกเรียบร้อยโอ้ผลตัวนี้แล้วก็ ไปแล้ว <laughs> จะเปลี่ยนผลก็ไม่ได้นะครับ แต่เราก็มีผล อยู่ในผลนี่ไง เหลือหนึ่งผลนี่คือผลอะไรก็ไม่รู้ กินไปเลยดีไหม <laughs> อ่ะ แล้วเราจะกิน มีผลอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ไม่รู้จะเป็นผลอะไรนะครับผม วันนี้เปลี่ยนสองผลแล้ว ขอให้ฟาร์มเร็วทีเถอะ โอ้ skill เยอะ นะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ปึ๊บ โอ้ผลทรายนั่นเองไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แต่ก็ ไม่ใช่ผลที่จะเอามาฟาร์มเนาะ อ่าครับ ผลทรายเรา เราได้ skill F มาแล้วนะครับเราบินได้ด้วยนะครับโอ้โห อย่างนี้มันก็สวยสิครับผมถ้าบินได้อย่างเงี้ยชอบมากเลย เราน่าจะอยู่พ้นนี้สักระยะหนึ่งนะครับ <laughs> ไป นี่นะครับ ไปทำ quest ต่อครับ แต่รู้สึกว่าบินบินช้าอยู่นะครับ โอเคครับ เราได้มา แซด เอ็กซ์ เอฟ นะครับ skill Z นะครับ อืม ระยะไกลนะครับไม่ใช่ระยะประชิดนะครับ เนี่ย skill X นะครับก็จับขึ้นไปแล้วก็เราจะขยับไม่ได้เลยนะครับ อ่า skill F ก็บิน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 อย่างเงี้ย ก็ พอใช้ได้นิดนึง นะครับ แต่ skill F เนี่ย ไม่แรงเท่าไหร่นะครับจับดึงแล้วขยับไม่ได้เลยนะครับเขาขยับไม่ได้ เราอาจจะโดนสอยร่วงก็ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาเปลี่ยนผลตามคำขอนะครับเปลี่ยนสองผลเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม